ลดเหลือ สิบ วันก็ยังไม่มา ATTA กระทุ้งท่านขอเปิดรับต่างชาติไม่กักตัว ก่อนอื่นขอทวนอันนี้ก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ อันนี้จากสถานทูตไทยที่สต็อกโฮล์มสวีเดนนะครับที่หลังจากประกาศของทางสบคเรื่องลดวันกักตัวเหลือสิบวันแล้วเนี่ยก็มีการประกาศจากสถานทูตนี้ออกมาซึ่งได้พูดในหัวข้อหนึ่งไปแล้วแต่ขอทวนนิดนึงเท่านั้นเองว่าตั้งแต่หนึ่งเมษายน ก่อนหนึ่งเมษายนไม่ได้นะ ใครมาสามสิบเอ็ดมีนาคมก็เหมือนเดิมคือกักสิบหกวันสิบห้าคืนเหมือนเดิมฉะนั้นต้องหลังตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป มาตรการลดระยะเวลาในการกักตัวจากสิบสี่วันเหลือสิบวัน ไม่ใช่นะมันต้องบวกบวกหัวบวกท้ายคือบวกวันลงเครื่องหนึ่งแล้วก็บวกวันเช็คเอาท์อีกหนึ่งฉะนั้นจะกลายเป็นสิบสองวันสิบเอ็ดคืนนะของเดิมบอกสิบสี่วันใช่ไหมแต่ความจริงคือสิบหกวันสิบห้าคืน สำหรับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติซึ่งเนี่ยตัวแดงเนี่ยที่เรายังไม่รู้ ยกเว้นคนที่มาจากประเทศที่มีเชื้อกลายพันธุ์ยังต้องกักสิบสี่วันเช่นเดิม จึงยังไม่แน่ใจว่าจะ <laughs> เนี่ยสถานทูตบอกเองไม่แน่ใจว่าจะรวมผู้เดินทางจากสวีเดนและลัตเวียหรือไม่ <laughs> เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขยังไม่บอกมาเลย ครับก็คือเนี่ยยังค้างคา นะไม่ประกาศรายชื่อให้มันเบ็ดเสร็จซะตั้งแต่ต้นล่ะแล้วก็มีการตรวจเชื้อโควิดด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ สองครั้งระหว่างกักตัว ฉะนั้นค่าโรงแรมก็เลยอาจจะไม่ได้ลดมากอย่างที่เราคิดเพราะว่าค่าหมอก็คือยังเท่าเดิมเพราะว่ามีการตรวจสองครั้งเหมือนเดิม ถ้าตรวจลดเหลือครั้งเดียวเมื่อไหร่ก็ค่าหมออาจจะลดลง ข้อสองมาตรการผ่อนคลายในสถานกักตัวแสดงว่าก่อนหน้านี้เขาเขาไม่ให้ทำพวกนี้ออกนอกห้องพักได้ตามเวลาและเงื่อนไขที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดใช้ห้องฟิตเนสออกกำลังกายกลางแจ้งใช้สระว่ายน้ำปั่นจักรยานในพื้นที่ปิดและมีการควบคุมและซื้อสินค้าและอาหารจากภายนอกได้เดี๋ยวข้อนี้มีเฉ่งนิดนึงจะมีอีกข่าวหนึ่งที่ ที่ว่าเขามีอะไรนะคำเตือนอะไรตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวพูดอีกทีนึงนะครับแต่ข้อสามเนี่ยสำคัญก็คือใบรับรองแพทย์ Fit to Fly ซึ่งคนไทยสามารถเลือกได้นะกลายเป็นบุฟเฟ่ไปแล้วไม่ใช่ว่าไม่ต้องเอาเลือกได้ว่าจะเอา Fit to Fly หรือตรวจโควิด ก็คืออายุไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทางเนี่ยเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งคนไทยเลือกได้จะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแต่คนต่างชาติก็คือไม่ต้องทำ Fit to Fly แล้วของเดิมต้องทั้งโควิดและ Fit to Fly ตอนนี้ Fit to Fly คนต่างชาติไม่ต้องแล้วแต่ว่าก็มีการต้องตรวจโควิดอายุไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทางเช่นกัน แล้วก็ตัดมาข่าวนี้ก่อนนะครับก็คือสาธารณสุขแจ้งห้ากิจกรรมผ่อนคลายในสถานกักตัวเริ่มหนึ่งเมษายนก็ขยายความข้อสองเมื่อกี้นี้ ก็คือระยะเวลาที่ผ่อนคลายจำนวนวันกักตัวเนี่ยจะมีอยู่สองช่วงซึ่งไม่ได้อธิบายว่าต่างกันอย่างไรแค่ว่าพูดถึงว่าถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วทั้งไทยและต่างชาติจะได้ลดเหลือเจ็ดวันใช่ไหม ซึ่งยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ก็เลยเดาว่าจะเริ่มมิถุนายน เดาเอา เพราะว่าพรกฉุกเฉินจะไปจบ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมพอดี ทุกการเปลี่ยนแปลงมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่จบพรกฉุกเฉิน อ่า ช่วงแรกก็คือ หนึ่ง เมษายนจนถึงประมาณ สามสิบ มิถุนา และช่วงที่สองคือ หนึ่ง กรกฎาคมจนถึง สามสิบ กันยา แล้วก็ระยะที่สามก็คือ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไป แต่มีข้อแม้ถ้าแผนการฉีดวัคซีนเป็นไปตามแผนก็จะไม่ต้องกักตัว โดยพิจารณาจากสถานการณ์ระบาดภายในประเทศและต่างประเทศ คือต้องมีอีกหลาย factor มาก ยังไม่ยังไม่ฟันธงว่าจะไม่กักตัวจริง และการได้รับวัคซีนของบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยรุนแรงได้รับวัคซีนอย่างน้อยร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวได้รับวัคซีนครบตามเป้าหมาย และจะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำก่อน ก็คือ หนึ่ง ตุลาไม่ใช่ว่าทุกประเทศไม่ต้องกัก ก็คือต้องมีรายชื่ออีกเหมือนกับที่รอบนี้ว่า อ่า ถ้าใครที่มาจากประเทศที่มีโควิดกลายพันธุ์ก็ยังต้องกัก สิบสี่ เหมือนเดิม ซึ่งยังไม่บอกรายชื่อเลย อีกแค่ไม่กี่วันก็ หนึ่ง เมษายนแล้ว ทีนี้ที่อ๊อฟบอกว่าขยายความก็คือว่า อ่ะ ตรงนี้จะเหมือนกันคือเรื่องของการผ่อนคลายให้ทำกิจกรรมมากขึ้น โดยที่เมื่อกี้บอกไปแล้วใช้ห้องฟิตเนส เรื่องออกกำลังกายซื้ออาหารและสินค้าจากภายนอกได้ ก็มีคนถามว่ามันก็แล้วแต่โรงแรมด้วยใช่ไหม เพราะถ้าจะให้มาซื้อของแต่จากของโรงแรมเองอ่ะมันก็จะแพง ฉะนั้นอาจจะต้องถามโรงแรมก่อนว่าคือซื้ออาหารจากภายนอกนี่คือยังไง คือเราเราอยู่ในโรงแรมเราจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะมีอะไรขายบ้างใช่ไหม <laughs> อ่า แล้วก็มีเงื่อนนี่นี่นี่เนี่ยมันน่านะ อันเนี้ย โดยมีเงื่อนไขคือผู้เข้ากักตัวต้องเซ็นยินยอมรับความเสี่ยงกรณีมีการติดเชื้อ โรงแรมและโรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการสอบสวนโรค การกักกันโรค การตรวจหาเชื้อและการทำความสะอาดเป็นต้น แม่พูดแบบนี้ยังกับโรงแรมกับโรงพยาบาลเขาต้องรับผิดชอบแต่ความจริงคือเขาก็ต้องเก็บจากคนเข้าพักอยู่แล้วแหละ ใช่ไหม คืออาจจะคิดในแง่ลบไปเองก็ได้ แต่แค่ว่ามันเหมือนกับอันเนี้ยลดให้แล้วไง แต่ว่ายอมรับความเสี่ยงเอาเองนะ อยากจะลดอ่ะ ก็รับความเสี่ยงกันไป รับผิดชอบเองนะ ค่าใช้จ่ายอ่ะ เออเออ รับผิดชอบอยู่แล้ว จ่ายเองอยู่แล้ว แล้วก็กลับมาที่ข่าวหลักของเรานะครับ อ่า ที่ว่า ATTA กระทุ้งท่านไป ว่าให้เปิดรับต่างชาติไม่ต้องกักตัว ทีนี้จริงๆข่าวนี้มันก็ตั้งแต่ สิบเก้า มีนาแล้วแหละ สังเกตว่าเวลาที่ลงข่าวเนี่ย ตอนเที่ยงเนี่ยก็คือหลังจากที่สบคน่าจะแถลงเสร็จใช่ไหม หรือหรืออาจจะช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย คือเหมือนกับว่าได้ยินว่าลดเหลือ สิบ วัน แล้วก็ถ้า เจ็ด วันคือเมื่อพร้อมหรืออะไรเงี้ยอาจจะผิดหวังก็ได้ ใครจะไปรู้ก็เลยแบบว่า เอ้ย คือนี่คือเหมือนเป็นปฏิกิริยาหลังจากที่ได้ฟังว่าลดแล้วคือไปไปมาคือลดเหลือแค่นี้ก็ไม่มาอยู่ดีอ่ะ ผลของการเรียกร้องกันมาเยอะแยะคือสุดท้ายได้แค่นี้ แล้วจะทำไปอีกหกเดือนด้วย คือเข้าใจไหมว่าอารมณ์ของคนที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำแต่ที่ตัวเองเขาเรียกเอาแต่ใจตัวเองอย่างเดียวอะหมายถึงว่าฝั่งนโยบายนะไม่ใช่ฝั่งคนเรียกร้องนะอันนั้นคือเขาขาดรายได้กันมาเป็นปีแล้วเขาต้องอยากรีบเปิด ทีนี้คือ ช่วงจังหวะ มันต้องรีบไงใช่ไหมสงกรานต์อะ แทนที่จะรีบเปิดรีบรับจะทดลองก่อนก็ได้อะแต่ว่ายังไงก็ควรจะรีบเปิดแบบไม่กักตัวหรือจะแซนด์บ็อกอะไรช่วงนี้คือรีบทำไปเลยแต่ก็ไม่ทำไง แล้วแต่จะไปทำเอาตอนช่วงหน้าฝนทำไมอ่ะคนก็ไม่ค่อยมาอยู่แล้วอ่ะอ๋อหรือคิดว่าหน้าฝนนี่คือก็คนไม่ค่อยมาไงก็จะได้ทดลองไงหรือจะได้เตรียมเปิดตอนปลายปีไง ก็คือแสดงว่าเรานี่คือ เศรษฐกิจแข็งแกร่งมากไงก็คือไม่จะเอารายได้แค่สามเดือนสุดท้ายก็ได้อย่างนั้นหรือ แล้วปกติแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบประชาชนเหมือนเป็นลูกแล้วก็คนจัดการประเทศเหมือนเป็นพ่อแม่เนี่ยปกติพ่อแม่ก็มีแต่ว่าต้องอยากให้ลูกขยันขยันหารายได้ขยันทำงานหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมไอ้นี่ตรงข้ามคือลูกเนี่ยอยากขยันมากเลยแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยคือเฉื่อยเหลือเกิน นะไม่ได้บอกขี้เกียจแต่เฉื่อยเหลือเกินจนกระทั่งลูกเนี่ยต้องมาคอยกระทุ้งแล้วกระทุ้งอีกอยากทำงานให้ทำงานได้ไหมอะไรเงี้ยพ่อแม่บอกว่าเดี๋ยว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 ก่อนพ่อแม่ยังไม่พร้อมเลย คือความหวังอย่างหนึ่งมันอยู่ที่กลุ่มนี้ว่าคือถ้าเราจะเอาตามไทม์ไลน์เดิมจริงก็คือหนึ่งตุลาเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดไม่กักตัวหมดทุกกลุ่มด้วยก็คือจะเอาเล่นเสี่ยงต่ำก่อนอีกนะแล้วก็กว่าจะครบเนี่ยก็เดี๋ยวไม่ทันธันวาอีกตามเคยคือขอย้อนของเก่านิดนึงมันมันเหมือนมันมาคล้ายกันตลอดนะนะภูเก็ตโมเดลเนี่ยคุยกันมาตั้งแต่เดือนสิงหาหรืออาจจะกรกฎาแล้วด้วยซ้ำว่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้จะเอ่อทำแบบพื้นที่จำกัดเขาไม่ต้องกักตัวออกมาเดินเล่นชายหาดได้บลาบลาอะไรสารพัดสุดท้ายไม่ทัน แล้วพอกำลังคิดจะทำให้มันมากขึ้นปุ๊บอ่ะเวฟสองมาอีก และนี่ก็เหมือนกันคิดจะไปเปิดช้าเหลือเกินก็หนึ่งตุลาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพอทำจริงเดี๋ยวมีอะไรมาเตะถ่วงอีกสุดท้ายก็ไม่ทันอีกตามเคย อย่าลืมนะครับว่าประเทศแถบนี้ใกล้ๆเราด้วยรวมทั้งคือคือกลุ่มเดียวกันหมดแหละเป็นประเทศจิตตกโควิดเอ่อวัคซีนก็อาจจะไม่ได้ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรต่างๆที่มากระทบกระแทกอีกก็เดี๋ยวอาจจะกลับไปจิตตกกันอีกรอบนึงอาจจะไม่ได้เปิดอีกก็ได้ใช่ไหมบาหลี อินโดเนี่ยบอกจะเปิดตั้งแต่กลางปีที่แล้วเสร็จแล้วก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนกระทั่งว่าปีนี้อ่ะดันจะมาเหมือนเราทั้งนั้นแหละ <laughs> แถบนี้มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะก็คือแบบไม่รู้กังวลอะไรกันนักกันหนา ขนาดญี่ปุ่นเองก็อ่ะสุดท้ายก็จะจัดโอลิมปิกแบบที่ให้คนดูนั่งดูอยู่ที่บ้านอย่างเดียวไม่หมายถึงว่าต่างชาติเข้าไม่ได้ ครับก็ตอนนี้ ATTA ร่อนหนังสือถึงสี่หน่วยงานคือรวมทั้งท่านด้วยเอ่อแล้วก็กระทรวงท่องเที่ยว แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขด้วยแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย ขอเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วแบบไม่กักตัวกรกฎาเป็นต้นไป อันนี้คือถือว่าเรียกร้องน้อยแล้วนะ จริงๆต้องเมษานะ คือที่อ๊อฟแนะนำคือเมษาเนี่ยเสี่ยงต่ำมาก่อนเลยได้ ไม่ต้องกักตัวเสี่ยงต่ำมาเลย อ๋ออ๋อลืมไปพี่ใหญ่เขายังไม่ปล่อยคนออกมาใช่ไหม เออ ถ้าเปิดไปก็ไม่มีมาอยู่ดีก็กรกฎาก็แล้วกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มั่นใจปีนี้ถ้าเปิดหกเดือน คือกรกฎาเป็นต้นไป สร้างรายได้ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ห้าแสนล้าน ห้าแสนล้านจากต่างชาติมันก็แค่หนึ่งในสี่ ทั้งทั้งที่เราเปิดครึ่งหนึ่งนะ เปิดครึ่งปีนะ แต่เราสร้างรายได้ได้แค่หนึ่งในสี่ แต่ก็ยังโอเค ถ้าเกิดว่าเปิดได้ตามนั้นจริง เพราะว่าของเดิมเขาจะเปิดตุลา อันนี้ขอเลื่อนมาเร็วขึ้นได้ไหม หนึ่งกรกฎาคมได้ไหม ช่วยแรงงานกลับมาทำงานได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านคน ก็ทั้งระบบจะมีอยู่สองล้านห้าแสนคนนะครับ แถมไม่เป็นภาระรัฐบาลในระยะยาว นี่ไงประโยคเนี่ยที่เขาบอกว่า เออ ปกติพ่อแม่ต้องคอยกระทุ้งให้ลูกขยันทำงาน ไอ้นี่ลูกจะขยันทำงานแต่พ่อแม่คือ ยังไงพ่อแม่ขี้เกียจซะเอง ATTA ก็คือเป็นสมาคมทัวร์ที่รับต่างชาติมาเที่ยวในประเทศไทย ก็บอกว่าสมาคมได้ทำหนังสือขอรับให้รัฐบาลเปิดรับต่างชาติที่ฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดแบบไม่กักตัวถึงสี่หน่วยงานเมื่อกี้บอกไปแล้ว จำได้ว่ามีบางคนเนี่ยรองนายกบางคนเนี่ยโอ้โหไปโฆษณาซะหรูหราเลยว่าเราจะพยายามนะเราจะเอาการท่องเที่ยวกลับมาให้ได้จะช่วยพวกเขาหรืออะไรประมาณเนี้ยเออนี่คือความพยายามของท่านแล้วแหละ แต่ทางเอกชนบอกว่าเนื่องจากปัจจุบันประเทศส่วนใหญ่ได้ทยอยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วณข้อมูลวันที่สิบมีนาคมพบว่ามีจำนวนคนที่ฉีดวัคซีนทั่วโลกรวมกว่าสามร้อยล้านคน รู้สึกว่าเพิ่มสปีดที่เร็วมากนะก่อนหน้านี้ออฟก็อ่านเจอว่าสองร้อยล้านอันนี้สามร้อยล้านแล้ว แต่ของไทยหลักหมื่น ซึ่งสมาคมประเมินว่าครึ่งปีแรกทั่วโลกจะมีคนฉีดวัคซีนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนของไทยหนึ่งล้านกว่าคน คาดว่าจำนวนคนที่ได้ฉีดวัคซีนแล้วมีความต้องการออกต่างประเทศมากกว่าสองร้อยล้านคนซึ่งกลุ่มนี้เป็นถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยสูง และเป็นเป้าหมายที่สำคัญของทุกประเทศต้องการให้เข้าไป ท่องเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัวยกเว้นประเทศนี้เพราะว่ายังระแวงไม่เลิก ก็คือเพื่อเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศก็เลยงงว่าประเทศเหล่านี้แข็งแกร่งมาจากไหนเพราะว่าประเทศที่เขาร่ำรวยกว่าเราอย่างอิสราเอลหรือสิงคโปร์เนี่ยเขายังอยากได้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศเขาเลยใช่ไหมถึงจะยังไม่กล้าเปิดหมดแต่ก็ได้ทำ Travel Bubble กับคือจับคู่เที่ยวกับประเทศอื่นๆกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือยังเลย วัคซีนโควิดเป็นความหวังของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนื่องจากเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเชื่อถือและมั่นใจว่ามีความปลอดภัยมากที่สุดในขณะนี้โดยหลายสิบประเทศทั่วโลกได้เตรียมประกาศนโยบายเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้หมายถึงที่ฉีดวัคซีนเนี่ยให้เดินทางเที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัวในเดือนกรกฎาคมหกสี่เป็นต้นไป หมายถึงประเทศอื่นก็ด้วยเหรอที่จะให้เข้ากรกฎานี้ ทางสมาคมก็เลยอยากขอร้องให้รัฐบาลพิจารณาเปิดรับนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และมีวัคซีนพาสปอร์ตให้สามารถเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยได้โดยไม่ก็ไม่ต้องกักตัว เออเงื่อนไขยังเยอะไปนิดนึง เพราะว่าวัคซีนพาสปอร์ตเองก็ยังไม่ค่อยจะมีกันเลย โดยให้ทยอยเปิดตั้งแต่มิถุนายน หกสี่ เป็นต้นไป ครับ แต่ก็เราก็ยังคงเป็นเด็กดี เพราะว่าเราก็บอกว่าโอ้เปิดเถอะนะ ก็เดี๋ยวจะต้มยำทำแกงยังไงก็ได้อะไรเงี้ย ขอให้ไม่ต้องกักตัวเหอะ ขอแค่อย่างเดียว เพราะว่าทางสมาคมก็สนับสนุนให้รัฐบาลยังคงมีมาตรการป้องกันและดูแลความปลอดภัยอื่นๆ เพื่อให้ยังคงควบคุมสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดได้ อย่างเช่น การตรวจเชื้อโควิดอีกรอบเมื่อมาถึงท่าอากาศยานของไทย คือสุวรรณภูมิยังไม่มีที่ตรวจโควิดเลย นะ ไม่มีข่าวว่ากำลังสร้างอยู่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เลย แปลกมากไหมล่ะ ประเทศอื่นเขามีที่ตรวจโควิดที่สนามบิน อันนี้ไม่มี มีแต่เทอร์โมสแกนวัดอุณหภูมิอย่างเดียว แล้วก็มีแอปพลิเคชันสำหรับเป็นเครื่องมือติดตามตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นต้น ถ้าประเทศไทยรีบเปิดตั้งแต่มิถุนายน ก็จะทำให้ประเทศไทยมีโอกาสต้อนรับต่างชาติได้ประมาณ แปด ล้านคน อ้อเปิดรับที่ฉีดวัคซีนด้วย <laughs> เกือบลืม ซึ่งจะช่วยให้เศรษฐกิจหมุนเวียนและทำให้ประเทศได้ประโยชน์ใน สี่ ประเด็นหลัก หนึ่ง คือทำให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยว ห้าแสนล้าน ซึ่งช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศได้เป็นอย่างมาก สงสัยมันจะน้อยไปนะ เขาก็เลยไม่สนใจมากนักเนี่ย เอ่อ สอง ทำให้แรงงานภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลับมามีงานทำได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคน สาม รัฐบาลมีรายได้จากการจัดเก็บภาษี ผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่กลับมาดำเนินธุรกิจได้อีกครั้ง จริงๆควรจะงดไปก่อน แล้วเดี๋ยวปีถัดไปค่อยเก็บ สี่ ผู้ประกอบการภาคธุรกิจและท่องเที่ยวจะไม่เป็นภาระที่รัฐบาลต้องการให้ช่วยเหลือเยียวยาในระยะยาว ก็ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรอยู่แล้วนะครับ มีแต่อะไรนะ ไทยเที่ยวไทย ซึ่งก็ขายไม่ค่อยจะออก ก็เสียดายแทนนะครับ ว่าทางภาคการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยเขายังเป็นเด็กดีเกินไปหน่อย เพราะว่าการเรียกร้องแค่เบาๆเท่านั้นเอง ก็อย่างที่อ๊อฟคิดก็คือเราควรจะรีบทดลองเปิดรับเสี่ยงต่ำไม่ต้องกักตัวตั้งแต่เมษาแล้ว จริงๆตั้งแต่มีนาแล้วสิ เพราะว่าเมษามันก็บังเอิญใกล้เทศกาลพอดีใช่ไหม จริงๆตั้งแต่มีนาแล้วนะ เพราะว่าเขาก็คือฉีดวัคซีนกันไปเยอะตั้งแต่มกราคมกุมภาแล้วอะไรเงี้ย ก็ทดลองก่อนเลย อันนี้คือที่พูดข่าวไปวันก่อนก็อาจจะรอการแพทย์วิจัยก่อน แล้วก็มาเสนอ เสร็จแล้วก็เสนอ เสร็จแล้วก็รอพรกฉุกเฉินหมดก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยลดให้ ก็นู่นนั่นนี่ครับ ก็คือเหมือนก้มหน้าก้มตา เอาแต่ของตัวเองอย่างเดียว ที่คนอื่นพูดก็เอาแต่ของตัวเองอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ